ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่จองจีอันรับรู้ถึงการตายของคุณอาครอบครัวคนสุดท้ายของเธอ เธอจึงเดินทางมาทำพิธีศพ ก่อนที่พบสิ่งผิดปกติว่าจริงๆแล้วจองจินมัน คุณอาของเธอนั้นได้เปิดเว็บไซต์ค้าอาวุธสงคราม และนั่นก็ทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของนักฆ่าไปทั่วทุกสารทิศอีกด้วย สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า A Shop for Killers ใน อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ทราบว่าจินมันได้เสียชีวิตไปแล้ว โซมินจึงเตรียมการที่ทำการเข้าไปจัดการกับหลานสาวของจินมัน ตัดภาพมาในตอนอดีต ในตอนที่แม่ของจินมันเสียชีวิต เขาขอให้พี่ชายช่วยชันสูตรศพอีกครั้ง เพราะว่าเขาไม่อยากจะเชื่อว่าแม่จะจากไปเร็วขนาดนี้ พี่ชายของจินมันก็บอกว่าในตอนที่แกไม่อยู่ แม่ต้องผ่าตัดมะเร็งท่อน้ำดีมาถึงสองครั้งแล้ว ต้องทรมานมาตั้งห้าปี หมอบอกให้เราเตรียมใจเอาไว้จนกระทั่งแม่ก็กลับมีแรงฮึดอีกครั้ง เพราะว่าลูกชายที่หายตัวไปได้กลับมา ในระหว่างที่ต่อว่าให้กับน้องชายอยู่นั้น พี่สะใภ้ก็เข้ามาขอให้จินมันช่วยพาลูกสาวของเธอครับ กลับไปที่บ้านก่อน อยู่ที่นี่ก็จะเกะกะเสียเปล่า หลังจากที่จินมันกลับไปที่บ้านแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งครับ เดินทางมาที่งานศพ เขาได้อ้างว่าเป็นเพื่อนของจินมัน ซึ่งทั้งสองก็จำไม่ได้ครับ ว่าชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน ส่วนทางด้านของหลานอา ทั้งสองได้กลับมาที่บ้าน ในขณะที่กำลังนั่งดูสารคดีอยู่นั้น จีอันก็ได้เข้ามาถามคุณอาว่า ย่าตายไปแล้วจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม จินมันก็บอกว่าใช่แล้ว แต่ทุกคนก็ต้องตายอยู่ดี จีอันก็บอกว่าความตายนี่แย่จังเลย จินมันก็สอนหลานสาวไปว่าเหมือนกับสิงโตตัวนั้นนั่นแหละ อีกไม่นานมันก็ต้องตาย และในขณะที่มันกำลังจะตาย สิงโตไม่ได้โวยวายเลยแม้แต่น้อยมีแต่ผู้ที่อ่อนแอเท่านั้นที่จะส่งเสียงเห่าหอน ฉะนั้นหลานจะต้องเป็นเหมือนกับสิงโต จะต้องเข้มแข็งเอาไว้ อย่าได้กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เลวร้าย และในตอนนั้นเองครับ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น หมายเลขที่ติดต่อเข้ามานั้นก็คือ หมายเลขมือถือของพี่สะใภ้ จินมันรับรู้ได้เลยว่า ตอนนี้พี่ชายกับพี่สะใภ้นั้นต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆจินมันจึงบอกให้หลานสาวอยู่ที่บ้านเพียงลำพังไปก่อน เดี๋ยวอาจะเดินทางไปที่งานศพของคุณย่า ถ้ามีใครมาเคาะประตู อย่าได้เปิดให้เขาเข้ามา จงถามคำถามที่เขาตอบได้ ใครที่ตอบได้ก็คือเพื่อนของอา และเขาจะมาช่วยปกป้องหลานเอาไว้ จีอันครับได้รับปากว่าจะทำตามที่อาบอก หลังจากที่จินมันเดินทางไปที่งานศพแล้ว จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งพยายามไขประตูบ้านของเขา ภายในนั้นก็มีเด็กหญิงที่กำลังรอคุณอากลับมาที่บ้าน จีอันพยายามถามคำถามครับ แต่ทว่าชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมตอบ จนกระทั่งชายคนนั้นก็สามารถไขประตูเข้ามาในบ้านได้ และในตอนเดียวกันครับ ก็มีเพื่อนของจินมันเข้ามาช่วยเด็กหญิงเอาไว้ได้ทัน เสียงคึกโครมนั้นได้ดังอยู่ข้างนอก เพื่อนของจินมันสามารถจัดการกับชายคนดังกล่าวไปได้ พร้อมกับตอบคำถามของเด็กหญิงได้ถูกต้อง เขาได้บอกให้จีอันไปรอในห้องก่อน เขาจะต้องช่วยปกป้องเด็กหญิงเอาไว้ และในตอนนั้นจีอันก็เห็นสนับมือของเพื่อนคุณอา เสียงคึกโครมนั้นได้ดังขึ้นอีกครั้ง จีอันได้แอบเปิดประตูออกไปดูก็พบว่าตอนนี้เพื่อนของคุณอานั้นถูกตัดแขนไปแล้ว เธอจึงรีบหาที่ซ่อนตัว และหลังจากนั้นก็มีชายสองคนครับเข้ามาตามล่าตัวเด็กหญิง ทั้งสองได้ค้นหาตัวเด็กหญิงก็เห็นว่าหน้าต่างนั้นมันได้เปิดอยู่ เมื่อเปิดออกไปดูก็เห็นว่าเด็กหญิงนั้นกำลังห้อยอยู่ด้านล่างนั้น ชายคนนั้นพยายามที่โน้มน้าวให้จีอันกลับขึ้นมา แต่ทว่าเธอก็เลือกที่จะปล่อยมือ จนกระทั่งจีอันก็ตกลงไปที่พื้น โชคดีครับที่มีโซฟารองรับเอาไว้พอดี เธอพยายามวิ่งหนี จนสุดท้ายก็ถูกรถชน ตัวของจีอันนั้นถูกนำส่งไปที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนี้ตำรวจก็คุยกันว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้ครับถูกฆ่าในงานศพไปแล้ว เหลือเพียงแค่คุณอาของเธอที่รอดชีวิตไปได้ และในขณะที่อยู่ในโรงพยาบาล จีอันก็ฝันถึงไฮยีน่าที่คาบแขนของเพื่อนจินมันเข้ามาหาเธอ ทำให้เธอนั้นสั่นกลัวอย่างมาก จีอันสะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเธอก็รู้ว่าตอนนี้ครับ เธอยังไม่ปลอดภัย จะต้องมีคนมาตามล่าตัวเธออีกแน่ๆ จีอันนั้นพยายามหนีจากคนที่ตามล่าตัวเธอ จนกระทั่งเธอก็หนีเข้าไปในห้องเก็บศพ เมื่อไม่มีทางเลือกแล้ว เด็กหญิงจึงเข้าไปซ่อนตัวในตู้เก็บศพ ชายนักล่าก็ตามเธอมาถึงที่นั่นแล้ว จีอันกลัวอย่างมากครับ เธอเอาผ้าปิดศพออกเพื่อที่ทำการซ่อนตัว แต่ทว่าศพในตู้นั้นก็คือร่างแม่ของเธอ ตอนนี้จะร้องไห้ก็ร้องไม่ได้แล้ว จีอันได้กอดร่างแม่ของเธอเอาไว้ ชายคนดังกล่าวครับได้ตามเข้ามาได้ทัน ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น และหลังจากนั้นประตูได้เปิดออก และนั่นครับก็คือจองจินมัน เขาได้กลับมาช่วยตัวหลานสาวเอาไว้ได้ทันเวลา พร้อมทั้งจัดการฆ่านักล่าพวกนั้นไปจนหมด หลังจากนั้นจีอันก็ต้องอาศัยอยู่กับคุณอา ทั้งสองได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านที่ห่างไกลจากชุมชน จินมันก็บอกว่าเขาไม่ใช่พ่อแม่ของเธอ ฉะนั้นเขาไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่พ่อแม่ของเธอทำให้ได้ หลังจากที่เจอเหตุการณ์อันเลวร้ายมา ก็ทำให้จีอันนั้นฝังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตของเธอครับ จีอันนั้นมักจะถูกเพื่อนแกล้งอยู่เป็นประจำเพียงเพราะว่าเธอไม่ยอมพูดเด็กหญิงนั้นต้องใช้ชีวิตที่ขาดความอบอุ่นจากครอบครัวแม้กระทั่งการอยู่กินครับคุณอาของเธอนั้นมักจะเลี้ยงเธอเหมือนกับว่าเธอเป็นแค่รูมเมทเท่านั้นในทุกๆวันจินมันจะต้องทิ้งเงินเอาไว้ให้เพื่อให้หลานสาวครับเอาไว้ซื้อของจินมันเข้าไปคุยกับคุณครูและเขาก็บอกว่าปัญหาที่จีอันไม่ยอมพูดนั้นตัวเธอเองครับจะต้องผ่านมันไปให้ได้และในตอนนั้นเองครับจีอันก็ถูกเพื่อนแกล้งขังเอาไว้ในห้องเก็บของเด็กหญิงนั้นไม่ยอมพูดขอความช่วยเหลือจากใครจนกระทั่งเธอก็เห็นไฮยีน่าที่คาบแขนมาอีกครั้งมาได้คลานเข้ามาหาเธอแต่ถ้าว่าในตอนนั้นจีอันก็พยายามเคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือเธอตะโกนชื่อของอาออกมาอย่างสุดเสียงจนสุดท้ายจินมันก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเธอออกมาจากห้องเก็บของจีอันจึงวิ่งเข้าไปกอดคุณอาพร้อมกับถามว่าทำไมมาช้านักล่ะทั้งสองครับกลับไปที่บ้านหลังจากนั้นจินมันก็ดูแลหลานสาวเหมือนกับที่พ่อแม่ของเธอนั้นเคยดูแล ตัดภาพมาในตอนปัจจุบันในขณะที่โซมินขอที่เข้าไปในบ้านแต่จีอันก็บอกให้หญิงคนนั้นกลับไปก่อนซึ่งเธอก็รู้ว่าหญิงคนนั้นครับจะต้องเป็นนักฆ่าแน่ๆโซมินได้เดินจากไปหลังจากนั้นจีอันก็ได้เข้าไปคุยกับจองมินเกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์ค้าอาวุธจองมินที่พยายามศึกษาข้อมูลก็รู้ว่าเว็บไซต์พวกนี้ครับได้แบ่งคนออกเป็นรหัสสี่จำพวกและคนแต่ละรหัสนั้นจะซื้อสินค้าที่แตกต่างกันรหัสสีแดงนั้นก็คือนักฆ่าสามารถซื้อสินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับการฆ่าคนได้รหัสสีม่วงก็คือสายลับเป็นพวกที่ซื้อขายข้อมูลกล้องและอุปกรณ์ดักฟังต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าตัวตาย รหัสสีเหลืองก็คือทีมเก็บกวาดพวกนี้จะซื้อเกี่ยวกับยาสารซักฟอกอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำลายหลักฐานและสุดท้ายรหัสสีเขียวรหัสนี้ไม่มีหมวดหมู่ครับคนที่ได้รับรหัสจากเมอร์เทอร์ฮิลทุกรหัสสีไม่สามารถเล่นงานคนที่เป็นรหัสสีเขียวได้ถ้าฝ่าฝืนและเล่นงานคนที่เป็นรหัสสีเขียวทุกคนทุกรหัสสีจะต้องช่วยกันปกป้องรหัสสีเขียวเอาไว้ซึ่งคนที่เป็นรหัสสีเขียวก็คือคนที่ดูแลเว็บไซต์นั่นก็คือจองจินมันและจองจีอันสองอาหลานครับซึ่งนั่นก็ทำให้นางเอกนั้นงงอย่างมากไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นตอนนี้กำแพงบ้านของเธอนั้นถูกพังลงและในตอนเดียวกันนั้นเองครับมันก็มีโดรนติดปืนกลกระหน่ำยิงมาที่บ้านของเธอโดรนได้สาดกระสุนเข้าไปที่บ้านของจีอันแต่ทว่ากระจกก็กันกระสุนเอาไว้พวกเขาจึงต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาถูกดักเอาไว้ทุกทางแล้ว ทุกส่วนของบ้านนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกันกระสุนและในตอนนั้นโดรนก็ยิงระเบิดไปที่ประตูพวกมันสามารถพังประตูเข้ามาได้นางเอกกับจองมินจะต้องแยกกันครับจองมินนั้นได้เข้าไปหลบในตู้ก่อนที่โดรนจะวางระเบิด และในจังหวะที่กำลังจะยิงชายหนุ่มจีอันก็ทำลายโดรนจนตกไป ตัดภาพมาที่กลุ่มทหารรับจ้าง พวกเขาได้รวมตัวกันครับ เพื่อที่รอให้ซองโจนั้นสั่งการ หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางเพื่อที่ไปทำลายเป้าหมาย และเรื่องราวก็ตัดจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ